りたん。いただきます。どうぞ。ありがとう。あんたでかい時計が
โอ้ย
出てきた。でかい時計。
多いな多いなスパゲティってこんなんで食べる。
うん、うまい。
เป็นยังไง ฮะ
うまい。
จริงเหรอ
美味しいでしょ？
うん、おいしい。
全然違う。遅いスパゲティ
おいしい。
หนูยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
遅いもの。
あるよ、細いでも美味しいよ。水を？
อืมอร่อยมาก
パパ、美味しい。
วันนี้เว้ยวันนี้หิวกินลาบ อยากกินลาบ มิ
ボボセスブリダブル
นี่ช่วยทำสปาเกตตี้หน่อยได้ไหม
ねえ。
โอเคไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนลูกไป เดี๋ยวนะ เอาเส้นสปาเกตตี้มาก่อน โอเค นี่ตู้เย็น ใส่ซอสเศษ แล้วก็ มัดผมก่อน
はいやはいや
ผมก่อน
早しくない？
น่าจะต้องใส่อันนี้ด้วยเนาะนี่เนาะ อันนี้ใส่
うん。
ใส่อันนี้ด้วยชิโอโคโช
これ、大きいの。
あ
この大きいやつ。大きいの言うてんの。どこや、ここか。ここは小さいがもっと大きいのあったでしょ。
ไม่มีไม่
あったやろが、もう。うわ、あるやな。
จะต่อจะต่อจัง
いち、に。
โอ๊ยโอเค น้ำเต็มแล้วโอเคใส่เข้าไป โอเค เราเป็นผู้ช่วยนี่เป็นเชฟ ให้เชฟทำ อุ้ยยุงอุ้ย อุ้ย โอ้ย ใส่เกลือไปนะ โอ้โห ใส่เยอะมาก อุ้ย ใส่สอง สองช้อนชา อันนี้ง่ายๆ สไตล์บ้านเรานะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่เส้นลงไป ต้องหักครึ่งก่อนนะ มันใส่ไม่ลงอ่ะ มันยาว เสียงแหบมากวันนี้ คันคอ <coughs> ป่วยกันทั้งบ้านเลย <coughs> เยอะมาก ใส่ไปสี่ ไปสี่มัดอ่ะ สองนาทีนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ รอสองนาทีนะจ๊ะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สองนาทีแล้วนะจ๊ะ เอาไปเทแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ
死んだ。負けたった。パパ、お腹すいた。
はいはい。
ゆけ。見てサービス。
เตรียมหอมใหญ่ก่อน ครึ่งหัว โอเค ใส่น้ำมันไปนะคะ ใส่หอมใหญ่ไป โอ้ย <laughs> มีติดมาด้วยอันนึง ใส่น้ำมันไปแล้ว ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วย เด็กๆชอบทานมากเมนูนี้ เราใส่ไส้กรอกนะคะ อ่า ใส่ไส้กรอกลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ชอบเสียงทำอาหารอะซูซ่าดีเนาะ เริ่มหอมมาแล้ว เราไม่ได้ทำนะ เรายืนเชียร์อยู่ข้างๆ <laughs> เมื่อกี้มีเปลี่ยนซอสนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้เราเอา <coughs> นี่นะ ซอสตัวนี้นะ มันมีวิธีบอกอยู่ด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูชัดๆนะคะ เพิ่มกระเทียมไปนิดหนึ่งนะ จะได้หอมๆ เทหมดฟองเลย อ่ะเราเติมแบบขวดไปด้วยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย อะไรอะอาชิโอโคโชอาโซโกอิโชจะไหน
โชโคโชเหรอ
ชิโอโคโชเหรอ ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ เติมไปชิมไปนะคะทุกคน ใครชอบหวานก็เติมหวาน ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆ เดี๋ยวใส่พริก เทเส้นที่ต้มเมื่อกี้อะค่ะ ลงไปคลุกให้เข้ากับซอสอะ ไปกินที่ร้านอาหารเมื่อตอนไอโอซาก้าน่ะ ที่อะไรนะ ที่ที่ที่แถวแถวคุชิคัตสึอะร้านอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ อร่อยมาก เด็กสั่งไปสองจานอะ อันนี้เป็นเมนูเด็กเรียกร้อง เปิดไฟเบาๆ ระวังไหม้
あめちゃん時計出てきた。時計。
อ่า มีจาง มีจางได้แล้วลูก
死んだ。時計。
ยูเกะ
これ時計あった。
ありがとう。パ時計。えっとパスタ大好きね。
ฮัลโหล
春いらないよ。
ได้แล้ว
春いっぱいの。
แม่ของหนูอ่ะ
อันนั้นก็เอ๊ะสามที่ไงใช่ประมาณหนึ่งนาที สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมกินพาสต้าครับ
พาสต้า เป็นอ่าสปาเกตตี้อะไรนะ สปาเกตตี้
もうちょっと
ติสกุตี้
ナポリタンな。スパゲティナポリ
パパ作ってありがとう。
นาโปลิตัน
มันโดบริกัน
อืมมา
ナポリタン。
มาโบริตัน
いただきます。どうぞ。ありがとう。あんたでかい時計が
โอ้ย
出てきた。でかい時計。
โอ้ยนะโอ้ยนะสปาเกตตีคนนั้น食べる。
うん、うまい。
เป็นยังไง ฮะ
うまい。
จริงเหรอ
美味しいでしょ？
うん、おいしい。
いただきます。
อร่อยนะ
普通した方がよかったら大盛りだったら無理だわ。
กึบเจียว
まだあるよ、いっぱい。もっと盛り入れる？
あんちゃん、
やだ。
はい、あん、
うん。
やだ、太ってくない。
あみ、あみ。
取らない。
やだ、太る。
อามีสวัสดีค่ะกินพาสต้า
Oh my
ไอ
god!
เต้
สวัสดีค่ะหนูกินพาสต้าหนูกำลังจะกิน
おいしいって言ってよ。
水を？
อืมอร่อยมาก
パパおいしい。
ฮารุมานั่งนี่ดิลูก
美味しいスパゲティ全然違う。
おいしい。
หนูยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
あるよ、細いでもおいしいよ。
เป็นยังไงบ้างคะ
おいしい。
อ่าป๊าป๊าเป็นคนทำ
もうせえへん。スパゲティはそれが一番美味しいんや、そのサイズ。
パパおいしい、作って。
はい。
กินให้หมดนะ
とけめっちゃ強い。
โอเค กินให้หมดเดี๋ยวเรามาดูกัน
バイバイ。
<laughs> โอเค สู้ๆนะ กินให้หมดนะ ต่อไปเราเอาเมนูไทยๆบ้างเนาะ เป็นลาบหมูละกัน เพราะว่ามีหมู แล้วก็มีใบอันนี้ ใบอะไรนะจำไม่ได้ แล้วก็พริก ส่วนหอมแดงไม่มี หอมแดงไม่มี แล้วก็มีผง มีผงลาบ มีผงลาบ
いるか。
หอมแดงไม่มีใส่เป็นกระเทียมแทนดีกว่าเนาะ เอ้ย ใส่เป็นหอมใหญ่แทนดีกว่าเนาะ อยากกินหมูนะ แป๊บนึง โอเค เห็นไหม เห็นแล้ว ไอ้ซอยไป ซอย ให้มันเล็กๆหน่อย หมูเกือบไม่รอดแล้วอ่ะ หมูแบบ
ちょんちょん
หมูเหม็นแล้วอ่ะ
ちょんちょんって言う。
นี่ใส่น้ำนิดเดียวนะ นิดเดียวพอ
違う、貸して貸して。
ใส่ไปเลย โอเค รอแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ อันนี้พริกหนึ่ง หนึ่งอัน อีกครึ่งหนึ่ง
体にいいね。おいおい。
ทำคือนะ
パパ。
ทุกคน
わかった、ちょっと待って。
ทำคือ ทำคือ โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ อันนี้กินมาครึ่งเดือนแล้ว ไอ้ครึ่งเดือนครึ่งปีแล้ว หกเดือนอะ ห่อเก็บไว้ แช่ช่องฟิตไว้ ซอยใส่นิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ
お、早いな。
นี่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เขาอยากใส่ไอ้นั่นด้วยอ่ะ ใส่ต้นหอมอ่ะ
もっと食べるでしょ。
แป๊บหนึ่งนะ ใส่ต้นหอม
うん。
ใส่นิดเดียวนะ ต้นหอมใหญ่ญี่ปุ่น ได้ละ อันนี้เก็บไว้คืน
あ、父さん、あのさ、先生の私の遠足はにじゅうろく。
นี่เนาะ
あ
はい。ユンジは大好きって。
โซกะ
うん、いっぱいおかわり。
ว้า
だからもう
เดี๋ยวมาม่าไปสัมภาษณ์นะ
ママ、
เดี๋ยวมาม่าอัดวิดีโอด้วยเตรียมคำพูดไว้ฮะ
ママ、おーい、おーい。ママ、うちの遠足ある。
にじゅうろく、まだまだにじゅうろく。来週ね。今日じゅうはち、いっしゅうかんご。
โอ
なんだこの味。
เคแป๊บหนึ่งพอแล้ว หมูกลิ่นอ่ะแป๊บหนึ่งนะเราเอาน้ำออกนิดนึง
え、味しないよ。
น้ำมันเยอะไป
見て、
โอเคแค่นี้พอ
こうやって見て、見て、こうやって。
ใส่ไปเลย
僕だって食べれるよ、見て。
เมื่อกี้ มันไม่ได้ใส่หอมใหญ่อ่ะ อะไรอ่ะ
どうあみちゃん。ちょっとようなった？
ใส่น้ำปลา
辛いのまだもうちょっと？
แล้วก็ใส่อันนี้ไป อันนี้อร่อยมาก เปรี้ยวๆ
辛い？
じゃあ甘いだけ。
คิดว่าน่าจะ
甘いでしょ？甘辛いが美味しい。えー、あみちゃんの辛かった？
นี่อ่ะ
もうにかいでこれ。
大きいから。
まだ大きすぎる。
多分、多分混ぜたらそんな辛くないよ。
แม่แม่รอดแม่รอด
唐辛子にかい。
もう一回。もう一回っていうの俺もアミちゃんと一緒や。
あとゆうさんよんかいだけど。唐辛子。あのさ、ゆうさん、あのさ、キシコ一番
เดี๋ยวขอชิมดูก่อน
マジ美味しい。
ทำคือเนาะเรา
おじいちゃんいるとき美味しい。全然辛くないやん。
อืม
辛くない。
เค็ม
ちょっとしか書いてないからよ。辛い言うたら、もう雪が辛い言うて目で言うでしょ。
เค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยว ใส่ใบนี้ไป
辛い辛い言うて。
そうだよ。醤油、醤油、醤油、
ใส่ไปเลย
醤油、醤油。
ใส่เยอะไหมอ่ะ ทำไอ้คนเดียวกินคนเดียว อร่อยดี ทำเสร็จก็ลง YouTube <laughs> มาดูด้วยนะ ไม่มีอะไรลงแล้ว เหงามาก ชิมอีกรอบนึง มันเปรี้ยวๆอ่ะ ได้อยู่แหละ
うち
อืม เพิ่มพริกนิดหนึ่งไหมเพิ่มพริก อุ้ย เอ๊ะมาม่าอยากกินอันนี้ด้วยอ่ะกินปูอัด ใส่ปูอัดไปด้านบน ใส่ปูอัด โอ้ย เอาเดี๋ยวมาสั่ง
あ
パパ。
อวตาร
何が
อวตาร
パパ聞いて。
何終わった
โกฮังอวตาร
終わった。
โอ้ my god
パパ聞いてみて。
กินเสร็จแล้ว
お家のプール。
ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวกินได้
はいはいはい。
ほら。
うちはタイのお菓子、トマトとフレッシュフライ、トマトのお菓子、大好きトマトと友達あげました。
อุ๊ย ชัดต่อ ถ่ายรูปก่อน เห็นโทรศัพท์มาม่าไหมอ่ะ เห็นโทรศัพท์มาม่าไหม ฮะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของเราจนจบนะคะ ยังไงก็รอติดตามคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ